เผยคัมภีร์วิทยายุทธโบกตอเขมรกรีดอยากได้สเรจันทรขาใหญ่วงการมวยเขมรยังคง top form ต่อเนื่อง ล่าสุดมีการเผยภาพคัมภีร์วิทยายุทธเขมรโบราณจากปรมาจารย์ที่อ้างเป็นผู้รื้อฟื้นโบกตอแต่โดนแซวลายเส้นปากกาอย่างกับเด็กป.4 ขณะที่กัมพูชาพยายามโปรโมทศิลปะการต่อสู้โบราณของตนโดยอ้างว่ามีหลักฐานที่มาจากกำแพงโบราณสถานเก่าแก่ซึ่งไม่แน่ชัดว่าเป็นการต่อสู้ที่ใดก่อนที่จะมีการอ้างว่านี่คือการต่อสู้โบกตออันเป็นต้นกำเนิดกุนแขมร์และศิลปะการต่อสู้ของลาวไทยและมาเลเซียตามที่ฝ่ายกัมพูชาพยายามเคลมล่าสุดสเลจันทรรองประธานกิตติมศักดิ์สหพันธ์มวยกัมพูชาเผยภาพการหารือกับซานกิมซอนชายผู้แอบอ้างว่าเป็นปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้โบราณของชาวเขมรอย่างโบกตอและพยายามวาดลีลาท่าทางการต่อสู้ต่างๆออกเป็นตำราเผยแพร่ซึ่งสเรเผยว่าเขาได้รับมอบหนังสือศิลปะป้องกันตัวเขมรที่อ้างว่าเคยใช้ต่อสู้กับสิงโตจนสูญพันธุ์ไปจากภูมิภาคอาเซียนและเป็นภาพวาดที่มีความหมายเพื่อพัฒนากีฬาต่อสู้ของเขมรให้โด่งดังระดับโลกอย่างไรก็ตามหลังมีการเผยแพร่ภาพคัมภีร์ดังกล่าวในโลกออนไลน์ซึ่งภาพลายเส้นที่เห็นนั้นชาวเน็ตกัมพูชาก็ได้ชื่นชมและก็พิมพ์คอมเมนต์ว่าหนังสือเล่มนี้มีขายไหมครับอยากได้บ้างชาวกัมพูชารายถัดมาก็มาแสดงความคิดเห็นว่า อยากซื้อมาฝึกซ้อมสู้สิงโตที่บ้านจังครับชาวกัมพูชาคนต่อมาบอกว่า จะหาซื้อได้ที่ไหนหลานสาวของผมอยากเรียนมวยสู้สิงโตบ้างในขณะเดียวกันก็มีความคิดเห็นชาวไทยมาแซวกันอย่างสนุกสนานความคิดเห็นแรกบอกว่า มวยที่เพิ่งคิดค้นไม่ถึง10 ปีความคิดเห็นต่อมาบอกว่านึกถึงการ์ตูนไทยเล่มละ5 บาทการ์ตูนไทยเล่มละ5 บาทยังดูดีกว่านี้เสียอีกความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเด็กแถวบ้านใช้เท้าวาดยังสวยกว่านี้เลยความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเด็กป.5 ไทยวาดสวยกว่านี้เยอะเลยความคิดเห็นชาวไทยต่อมาบอกว่านี่มันคัมภีร์หรือสมุดระบายสีกันแน่และความคิดเห็นสุดท้ายที่เราจะยกมาเขาได้บอกว่าเป็นคัมภีร์ที่ดูแล้วช่างศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินเหมือนไปจ้างเด็กประถมมานั่งวาดให้ช่างทรงคุณค่าซะเหลือเกินชาวเขมรจะรู้ไหมว่ายิ่งเผยแพร่อะไรออกมาก็ยิ่งเป็นการประจานตัวเองเท่านั้นหรือว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดของกัมพูชาแล้วถ้าไทยจะว่าอะไรก็ขอโทษด้วยละกันเพราะมาตรฐานของเราไม่เท่ากัน